สวัสดีค่ะ ชื่อจูนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่สังกัด Hype Team นะคะ แต่ว่าจะมีแฮชแท็กประจำตัวคือแฮชแท็กนักวิ่งเพื่อความบันเทิงค่ะ แล้วก็อยู่ในทีม pacer นมเย็นรันเนอร์ด้วยค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึง Garmin Instinct นะคะ ตัวใหม่นะคะ นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษยังไง ที่ทดลองใช้มานะคะ เป็นประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว ความพิเศษของมันคือแบตมันอึดมาก คือเคยปล่อยทิ้งไว้ถึง 5 วัน คือมาวิ่งซ้อมนี่แหละประมาณ 3 วันวันละชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 5 วัน เฮ้ยแบตมันไม่หมด คือเนี่ยคือหลักๆของตัว Garmin Instinct นี้นะคะ แล้วก็กระจกกันรอยเนี่ย กระจกหน้าเนี่ยคือทนมาก คืออะไรขูดขีดขีดข่วนยังไงก็ไม่เป็นรอย วัสดุที่ใช้เนี่ยเลิศจริงๆ ตรงที่ มันมีความแข็งแรงทนทาน เหมือน มันหนาขึ้น แล้วก็เราสัมผัสได้ว่าตัวยาง 2 ตัวเนี้ยปกติ Garmin อ่ะจะมีตัวล็อกนาฬิตัวล็อกสายอ่ะ1สายใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาให้มาถึง 2 สายด้วยกัน ซึ่งมันล็อกได้แน่นหนามาก ใส่แล้วกระชับมาก ไม่มีเลื่อน ไม่มีหลุด ไม่มีลื่น เลิศค่ะ อันนี้ชอบมากตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือ ความแม่นยำของ GPS นะคะ GPS เนี่ย จากที่เคยใช้ 235 มาใช้ 235 645 มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แม่นเท่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ย GPS แม่นมาก อาจจะมีดาวเทียมหรืออะไรไม่รู้ <laughs> แต่เรารู้สึกว่ามันแม่นขึ้นGPS แม่นขึ้นนะคะ ชอบเข็มทิศที่ยิ่งใหญ่อลังการมากพอเปิดดูปุ๊บเฮ้ยนี่มันเข็มทิศที่หน้าปัดที่แบบเต็มๆเลยอะให้เราเห็นแล้วก็บอกแผนที่อะไรอย่างเงี้ยชัดเจนมากคือปุ่มต่างๆที่ให้มา 5 ปุ่มเนี่ยค่ะ คือเรากดปุ่มไหนอะก็จะเน้นแบบ GPS หาดาวเทียมหรืออะไรเงี้ยคือจะบอกว่าอันเนี้ยพาเราไปไหนก็ไม่หลงแน่นอน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องวิ่งนะคะ แน่นอนเราต้องมีการวัด heart rate หรือ HR เวลาเราวิ่งในโซนหัวใจของเรานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวเนี้ย มีการวัด heart rate ที่แม่นยำมากเลยนะ เพราะว่าเราใส่นอนด้วยใส่วิ่งด้วยคือตรงหน้าปัดอ่ะมันเก๋ตรงที่มันบอกเราตลอดเวลาเลยอ่ะว่าตอนนี้เราหัวใจเท่าไหร่นะ เราวิ่งไปเท่าไหร่เรานอนไปแล้วเราตื่นมาเนี่ย RHR อยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งตัวหนังสือมันใหญ่มากทำให้เห็นชัดมากแบบไม่ต้องเพ่งดูเลยหรือแบบอันนี้ถูกใจมากเราก็ชอบมาก แล้วจุนก็มองว่านาฬิกาเรือนนี้นะคะ เหมาะสมกับนักวิ่งสายเทรลค่ะ <laughs> นั่นเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่ามันวัด GPS แม่น มันมีแผนที่ที่แม่นยำชัด เข็มทิศที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็แบตอึดมากๆเลย ก็คือถ้าอย่างสายวิ่งเนี่ยมันจะมีติดนิดเดียวตรงที่ว่าเรือนนี้ไม่สามารถวัด VO2 max หรือความฟิตในร่างกายได้ แต่นักวิ่งบางคนที่เป็นแบบสายถนนอย่างจูนอาจจะแบบถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่อง VO2 max เนี่ยก็ใช้ได้เลย ถือว่าเป็นนาฬิกาวิ่งที่ดีเรือนหนึ่งเลยนะคะ Garmin Instinct นะคะจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันให้เลือกนะคะ มีสีดำสีเทา แล้วก็สีแดงอมส้มเนี่ยที่จูนใส่อยู่ ซึ่งเฮ้ยมันเท่นะ จริงๆ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่เท่เหมือนกันน่ะ หลังจากใช้นาฬิกาเรือนนี้มานะคะ แล้วรู้สึกประทับใจอะไรก็ประทับใจที่ 1 เลยคือมันเบามาก 2 คือมันถึก <laughs> ใช้คำว่าถึกแล้วกันเนาะคือมันอึดถึกทนอะคือชนอะไรก็ไม่เป็นรอยนี่ไปชนหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็ชอบที่สายรัดแน่นมากไม่กระชับมือทำให้วิ่งเวลาเหงื่อออกเนี่ยมันก็ไม่ลื่นหลุดด้วยค่ะ แล้วก็หลักๆอย่างหนึ่งคือ GPS ดีดี <laughs> ชอบมากที่วัด GPS เร็วแล้วก็ HR แม่นค่ะ แล้วที่นักวิ่งจะต้องมีนาฬิกาวิ่งเนี่ยนะคะ มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราสามารถรู้ได้ว่าวันนี้เราวิ่งไปกี่กิโล เราวิ่งไปความเร็วเท่าไหร่แล้วบ้าง แล้วเราก็เผาผลาญแคลอรี่ไปเท่าไหร่บ้าง มันก็ช่วยให้เรา รู้ได้ในแต่ละวันว่าเฮ้ยวิ่งมากเท่าไหร่ วิ่งน้อยเท่าไหร่ วันนี้เผาไปกี่แคลอรี่ หรือว่าวันนี้เราวิ่งหนักไปวิ่งเบาไป สามารถรู้ว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเราในขณะวิ่งเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไง สามารถนำไปพัฒนาในการแบบวิ่งต่อไปได้ค่ะ ซึ่งเป็นข้อดีของการที่มีนาฬิกาวิ่งเลยค่ะ และอย่างหนึ่งทำไมเราต้องใช้ Garmin นะคะ นั่นก็เพราะว่าหนึ่งเลยที่สังเกตง่ายๆคือแอปพลิเคชันเขาใช้งานง่ายมาก sync นาฬิกาง่ายมาก ดูง่ายมากคือมีความละเอียดในการแบบในการแสดงผลนะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับหน้าจอให้เลือกเยอะมากว่าเราจะใช้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมีตัวเลือกที่เยอะขึ้น และที่ชอบก็คือมีเมนูภาษาไทยค่ะสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีเมนูภาษาไทยให้ใช้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อายุการใช้งานของ Garmin เนี่ยก็นาน แล้วก็นิยมในหมู่นักวิ่งมากๆค่ะ เลยแนะนำ Garmin ค่ะ และใครสนใจนาฬิกาเรือนนี้นะคะ หรือว่าเรือนอื่น ๆ ที่เป็นของ Garmin นะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านเทพแกดเจ็ตนะคะ เดินทางง่ายง่ายสะดวกมากเลยค่ะ MRT พหลโยธินนะคะ อยู่ตรง ร้านเนี่ยอยู่ตรงลาดพร้าวซอย 4 นะคะ อยู่ตรงอาคาร ลาดพร้าวฮิลนะคะ ไปดูกันได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ แจกลดแลกแจกแถมอะไรมากมายเลยสำหรับนักวิ่งทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่านะคะ ลองไปดูค่ะ เพราะว่าร้านนี้มีการแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานที่ดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาว่าจะเล่นกีฬาอะไรนะคะ เป็นงานอดิเรกนะคะ จูนขอแนะนำค่ะ ให้มาวิ่งด้วยกันค่ะ เพราะการวิ่งเนี่ยนะคะ ได้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจดูดีขึ้นมาทีเดียว เพราะว่าเราจะมีเพื่อนวิ่งมีคนแบบวิ่งด้วยอะค่ะ ไม่เหงาแน่นอนเพราะมิตรภาพของนักวิ่งเนี่ยมีเยอะมากจริงๆ เท่าที่จูนสัมผัสมาประมาณ 3 ปีแล้วจูนวิ่งมา 3 ปีแล้ว ก็ได้อะไรจากการวิ่งเยอะค่ะ สุขภาพดี หุ่นดีเพราะว่ามันการวิ่งเนี่ยทำให้ร่างกาย fit and firm นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะลดน้ำหนักหรือว่าต้องการดูแลตัวเองเนี่ยมาวิ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ